เป็นเมนูง่ายๆจ้ะเมนูหมูหมัก ผัดพริก เขียวเหลืองแดง พร้อมไข่ อร่อยแบบง่ายๆอีกแล้วจ้ะ สวัสดีจ้ามันดีผ้ามา ทำอาหารเมนูง่ายๆนะจ้าจากของที่มันเหลือเนาะก็มี พริกเอ่อหวานนะจ้ะ เขียวเหลืองแดงแล้วก็หมูหมักที่เหลือ เราก็จะแค่เพิ่มไข่เข้าไป สามฟองจ้ะ โอเคจ้ะ เราก็สิไปตั้งกระทะขึ้นนะจ้ะ เราก็สิผัดขึ้นเลย ของไม่มากมายไม่ซับไม่ซ้อนจ้ะ โอ้ยแป๊บๆก็สิใหม่แล้วเนาะ เปิดไฟแห้ง หมูลงเลยจ้ะ หมูเยอะหน่อย ไปเด็ดพริกอันนี้มากจ้ะ เราจะมาเพิ่มความเผ็ดสักหน่อย พริกอันนี้เผ็ดอีกเลยจ้ะ กัดเข้าไปถือเดียว อย่างเผ็ดเลย เม็ดเดียวก็พอ ไม่ร้อน เฮ้อไม่อีหลี ล้างมือก่อน ใส่เอาพริกอันนี้แล้วมันแสบมือ โอ้ยลืมเอาเม็ดมันเอาไว้ พันพัน เราก็จะมาปรุงรสนะจ๊ะ ด้วยซีอิ๊วขาว แล้วก็ น้ำตาลนิดหน่อย ปรุงก่อนจ้ะ ก่อนเขาจะเอาพริก พริกลงเพราะว่า พริกเอาเขาเอาลงแป๊บเดียวเขาเอาขึ้นแล้ว ผงชูรสจ้ะ นิดหน่อย ฉันก็สิปรุงเอาประมาณนี้แหละจ้ะ ตอนนี้ ก็จะใส่พริกลงไปเลยนะจ๊ะ ไม่ต้องเติมน้ำไม่ต้องใส่น้ำหรอกนะจ๊ะ ผัดแห้งๆนี่แหละ สีสันเขาจะได้สวยงาม สักประมาณ สองสามนาทีก็ จะใช้ได้ เอาลืมไข่จ้ะข่อยโอ้ยข่อยเย็ดกับเขาข่อยลืมไข่ ไข่หลานลงไปเลย หรือว่าข่อยลืมอีหยัง ปิดฝาไว้จ้ะสักประมาณสองสามนาทีจ้ะ จังสิมาโคเลมัน เกือบเป็นว่าใหม่แล้วจ้ะ โอเคจ้า ต้นหอมใส่เข้าไป ปิดไฟ เป็นอันว่า เรียบร้อย มื้ออื่นเช้าจังสิล้างจาน <laughs> บ่ได้ล้างหรอกจ้า จับยัดเข้าเครื่อง โอเคจ้า เราก็จะใส่จาน โอเคจ้า กับข้าววันนี้ง่ายๆของเราก็เป็นอันว่าเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วจ้า หมูหมักผัด เอ่อ พริกหวาน เขียวเหลืองแดงพร้อมไข่ ก็เป็นอันว่าเสร็จสรรพเรียบร้อยจ้า เมนูนี้ก็ประมาณนี้แหละจ้า ไปพ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้า สวัสดีจ้า